ครับ สวัสดีครับ NC Sound ชลบุรีนะครับ วันนี้ได้มิกเซอร์อนาล็อกตัวใหม่มานะครับ เราก็จะนำมา ถ่ายทอดสดให้ฟังนะครับว่า สินค้าตัวนี้เป็นยังไงแล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ รอคนดูนิดนึงนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ กับการไลฟ์สดขายของแบบนี้นะครับ สวัสดีเสี่ยแตงครับ ของถึงหมดแล้วคนถึงบ้านหรือยังครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับมิกเซอร์ตัวใหม่นะครับจาก A1 นะครับ ตัวนี้ได้มาสดๆร้อนๆ แล้วก็เป็นตัวที่ลูกค้าหลายคนอยากได้ เพราะว่า ตัวนี้ใช้ได้ทั้งไฟ 220 โวลต์นะครับ ผ่านอะแดปเตอร์นะครับ กับใช้ได้ทั้งไฟ 12 โวลต์ที่ต้องการเอาไปใช้กันในรถ แล้วอยากได้ตัวเล็กๆนะครับ ก็วันนี้นำตัวนี้มานำเสนอกันนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะไปพร้อมๆกันนะครับ ออกมาเปิดขึ้นมาอันดับแรกเลยแน่นอนครับมีคู่มือนะครับ การทำงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ชลบุรีด้วยนะครับ ใครได้เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีคุณเบียร์นะครับ สวัสดี ยังไม่ถึง บ้านเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอชมครับรอชม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ชลบุรีด้วยนะครับ วันนี้ เราก็กลับมาไลฟ์สดสินค้าให้ดูกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายเงียบไปช่วง โควิดนะครับ เพราะว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เริ่มกลับมาทำกันอย่างเงี้ยครับ วันหนึ่งผมจะหยิบสินค้ามาตัวหนึ่งเอามาเล่าให้ฟังกันอย่างนี้นะครับ จะเจอกันทุกวันละนะครับ ก็มีเวลากลับมาทำแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อนะครับ ก็ตัวนี้มีอันดับแรกเลยมีคู่มือการทำงานทั้งหมดของมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ หลังจากเราเปิดกล่องมาแล้วนะครับ สิ่งที่มีมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น 12 โวลต์นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับที่เขาให้มาเพื่อจะเสียบไฟฟ้าแล้วก็มาเสียบที่มิกเซอร์ตัวนี้เพราะตัวมิกเซอร์จะเป็น 12 โวลต์นะครับ ก็มีตัวนี้มาให้ 1 ตัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ คุณพงศกรคุณ คนชาวต่างชาติที่เข้ามาชมก็ดีนะครับ อันนี้ก็คือมี อะแดปเตอร์นะครับมานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวกันนะครับ ว่าตัวเขาจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ Packing มาก็อย่างดีครับมีกันกระแทกมีอะไรมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบกล่องที่แกะแล้วลงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ชลบุรีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น มิกเซอร์อนาล็อกนะครับตัวเล็กนะครับที่ใช้ได้ทั้งไฟ 12 โวลต์และก็ 220 โวลต์นะครับ ผ่านอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้นะครับซึ่งเขามีให้มานะครับแต่ถ้าใครใช้ไฟ 12 โวลต์ก็สามารถเสียบไฟ 12 โวลต์เข้าตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผ่านที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับอันนี้สามารถเอาไปใช้ในรถยนต์ได้นะครับใครที่ทำเครื่องเสียงรถยนต์อยู่อยากจะเอาตัวนี้ไปติดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทำได้นะครับเพราะว่าใช้ไฟ 12 โวลต์โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ตัวมิกเซอร์เองนะครับเขาก็จะ มีช่อง Input นะครับมาให้เราทั้งหมด ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 Input นะครับก็คือเป็น Input Mono 2 Input นะครับแล้วก็มี Input Stereo อีก 1 Input นะครับแล้วก็ มี Input ที่เป็น USB Bluetooth อีก 1 Input นะครับ สวัสดีคุณอัตชัยครับสวัสดีคุณวัดครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือจะมีช่องที่เป็น mono นะครับ2ชุดนะครับโดยช่องที่เป็น mono ก็จะมี ตัวปรับ gain นะครับ มี High มี Mid มี Low มีเอฟเฟกนะครับแล้วก็ มีในส่วนของ aux 1 aux นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับช่องที่เป็น mono แล้วก็ ตัวช่องเสียบตัวนี้ก็จะเป็น combo jack นะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งแจ็คไมค์ mono แล้วก็ใช้ได้ทั้ง แจ็คไมค์ที่เป็น3ขาหรือแจ็คไมค์สเตอร์นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับแล้วก็ตัว Input ตัวนี้ก็จะเป็น Input ที่เป็นสเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คไมค์ที่เป็น mono นะครับเป็นแจ็คไมค์ที่เป็น mono 2ช่องนะครับแล้วก็สามารถปรับ low กับ high ได้นะครับปรับ low กับ high ได้แล้วก็มี selector ให้เราใช้ได้ระหว่างที่เราจะใช้ เป็นบลูทูธหรือว่า USB ก็คือให้เรากดตัวนี้นะครับหรือว่าใช้ที่เป็น 3 4 เราก็กดตัวนี้นะครับ ตัวเขาเองนะครับก็จะมีในส่วนของ เอฟเฟกนะครับที่เป็นเอฟเฟกแท้นะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกแท้ 16 เอฟเฟกนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกด้วยแล้วก็เป็น Echo ด้วยมีอยู่ครบเลยอยู่ในนี้นะครับเป็นเอฟเฟกแท้นะครับซึ่งหลายคนก็อยากได้มากครับเพราะว่า เอฟเฟกเนี่ยเวลาเราไปร้องคาราโอเกะหรืออะไรเงี้ยมันจะทำได้ดีกว่าที่เป็น Echo นะครับเพราะว่ามันจะมีความกังวานมีความสดใสมีการให้เสียงที่สมบูรณ์กว่าตัวนี้ก็มีมาให้นะครับมีเครื่องเล่นบลูทูธ USB มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จะมีชุด main out ที่เป็นสไลด์เดียวนะครับแล้วก็จะมีช่องหูฟังนะครับมี volume ที่เป็นช่องหูฟัง มี volume ที่เป็นเอฟเฟกนะครับแล้วก็ นะครับตัวนี้เป็น มีช่อง aux ให้เรียบร้อยนะครับก็มีครบนะครับในตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเอฟเฟกนะครับ ว่าเราจะเอฟเฟกไหนนะครับสมมติว่าเราเลือกเอฟเฟกได้เรียบร้อยเราก็กด Enter ลงไปนะครับเราก็จะได้เอฟเฟกตามที่เรากำหนดนะครับส่วนเครื่องเล่นที่เป็นUSB Bluetooth ตัวนี้ก็เล่นได้ตามปกตินะครับมีบลูทูธให้มีอะไรให้นะครับแล้วก็ชุด Output นะครับชุด Output ตัวนี้ก็จะมี Main Out ที่เป็นแจ็คไมค์ mono อยู่2ช่องนะครับแล้วก็ ชุดที่เป็น Aux Out นะครับ Aux Out อีก1ชุดนะครับแล้วก็มีช่องที่ เสียบหูฟังซึ่งเราสามารถเอาไปเป็น aux ได้เอาไปเป็นช่อง line out ได้อีกชุดหนึ่งที่เป็นสเตอริโอนะครับก็เรียกว่าตัวนี้ให้เรามาครบครันในขณะที่ ผมว่าสิ่งที่เขาให้มางานตัวถังนะครับตัวนี้เป็นโลหะหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีคีบที่ออกแบบมาดีไซน์สวยงามนะครับตัวนี้คีบตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับแต่จุดเด่นของเขาก็คือสามารถใช้ไฟได้2ระบบนะครับก็คือใช้ได้ทั้ง ไฟ 12 โวลต์แล้วก็ใช้ได้ทั้ง ไฟ 220 โวลต์โดยมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับแล้วก็ในตัวของเขาเองก็ตรงนี้ก็จะมี ปุ่ม เวลาเราจะใช้ไมค์ 48 โวลต์นะครับพวกไมค์คอนเดนเซอร์ไมค์ลิเกอะไรพวกนี้เราสามารถ ใช้ได้เลยโดยที่มีปุ่ม 48 โวลต์มาให้ด้วยนะครับก็สำหรับใช้กับกลุ่มไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็ยังมีตัว pad นะฮะ pad ที่เรามาเวลาเราใช้ เอากีตาร์เสียบเข้าหรือว่าเราดนตรีเสียบเข้าเนี่ยเราสามารถลดสัญญาณได้ 26 dB ก็ตัวนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับก็เรียกว่า เป็น mix ตัวเล็กที่ให้มาสมบูรณ์แบบนะครับใครสนใจนะครับลองทักมาดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยปกติมันจะอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับก็ใครดูผ่านการไลฟ์สดนะครับก็ เราจัดให้อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะครับแล้วก็จะได้ราคานี้ครับ 1,900 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครสนใจทักทายกันมาได้นะครับกับมิกเซอร์ตัวนี้แล้วผมรับประกันเรื่องเสียงนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะเอามาไลฟ์สดให้ดูเนี่ยเราขายกันไปเป็น10แล้วนะครับเราทดสอบเสียงมาแล้วเสียงดีมากครับชุด pre out ก็เสียงดีเอฟเฟกก็เสียงดีเครื่องเล่น USB การทำงานของเครื่องเล่น USB ทำได้ดีมากๆนะครับก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามาแนะนำให้ใช้กันนะครับสวัสดีคุณถนอมนะครับสวัสดีคุณจันทร์สวัสดี มันไกลนิดนึงนะครับก็สวัสดีทุกท่านแหละครับที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่วันนี้นำมานำเสนอให้ดูนะครับ ในวันที่ภายนอกก็ฝนตกนิดนึงนะครับก็มีเวลาก็ทำไลฟ์สดให้ดูอันนี้ก็เป็นมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งที่นำมาแนะนำให้ใช้กันนะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับแล้ว ก็ได้คุณภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ NC Sound รับประกันคุณภาพนะครับใครสนใจทักทายมาได้นะครับ สวัสดีคุณ สวัสดีครับก็สวัสดีทุกคนแหละครับพอดีมันห่างโทรศัพท์อ่านไม่เห็นนะครับ <laughs> ด้วยคนที่มีอายุน้อยครับเป็นอย่างเงี้ยครับก็ สายตาก็จะนิดนึงนะครับก็ฝากสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับก็เห็นไกลๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ชลบุรีด้วยนะครับเราก็จะได้มีกำลังใจมาทำไลฟ์ทำอะไรให้ดูกันในทุกๆวันอาจจะวันละไลฟ์นะครับที่ตั้งเป้าไว้น่าจะทำให้ดูวันละไลฟ์กับสินค้าวันละชิ้น2ชิ้นแล้วแต่ว่าจังหวะไหนที่มีสินค้าตัวไหนมานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ชลบุรีด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่นำมาเสนอกันไว้นะครับเจ้ามิกเซอร์นะครับ A1 ae4 นะครับ ae4 นั่นเองนะครับก็ เป็นมิกเซอร์ที่สมบูรณ์ด้วยทั้ง เป็นเอฟเฟกต์แท้ด้วยนะครับมีเครื่องเล่น USB Bluetooth นะครับแล้วก็ มีช่อง Input ที่เป็น mono 2ช่องแล้วก็ Input ที่เป็นสเตอร์1ช่องนะครับก็เหมาะสำหรับกับงานห้องคาราโอเกะก็ดีอะไรก็ดีนะครับมีตัวนี้ตัวหนึ่งมี power ตัวหนึ่งมีลำโพงคู่หนึ่งเราสามารถเล่นคาราโอเกะที่ร้องเพลงเพราะๆได้เลยเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอนำเสนอไว้กับสินค้าตัว ล่าสุดของ A1 นะครับเจ้า A1 ae4 นะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอมาคนที่ดูไลฟ์สดให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,900 บาทพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับใครสนใจก็ลองทักทายกันมาได้ครับ ก็วันนี้ขอลาจอไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคราวต่อๆไปหรือในวันต่อๆไปในช่วงเวลาประมาณนี้แหละครับก็เดี๋ยวจะมาเจอกันเรื่อยๆนะครับก็ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ก็เดี๋ยวทวนให้ดูอีกทีนึงก็ได้ครับว่า เป็นอะไรบ้างนะครับขออีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะมีลูกค้าเข้า มาดูเพิ่มเติมกันเยอะขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ที่เป็นอนาล็อกนะครับ เป็น mix ใบนะครับ หรือว่ามิกเซอร์ธรรมดานะครับ ก็จะมี2 mono 1 สเตอร์แล้วก็ชุด USB Bluetooth นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แท้ 16 เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มี aux 1 aux นะครับ มี output ให้ 1 out มี aux out ให้ 1 out นะครับ แล้วก็มี ช่อง phone สำหรับเสียบหูฟังอีก 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีปุ่ม 48 โวลต์เพื่อใช้ในกรณีที่ว่าเอาไมค์ประชุม ไมค์คอนเดนเซอร์มาใช้โดยที่ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ ก็สามารถกด 48 โวลต์ไปเลี้ยงตรงนั้นได้เลย หรือว่าใครเอากีตาร์มาใช้แล้วเราต้องการจะลดสัญญาณรบกวนลงก็กด pad นะครับ ก็ ใช้กีตาร์ได้เล่นกีตาร์ได้นะครับ มีมิกเซอร์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ มี power ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลำโพงคู่หนึ่งก็ทำงานได้แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวแต่งเสียงนั่นเองนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับ NC Sound ชลบุรีเพื่อให้ เรามีโอกาสได้นำสินค้าดีๆ มานำเสนอให้ท่านได้ใช้กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนะครับ ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 2,290 นะครับ คนที่ดูไลฟ์สดแคปหน้าจอมานะครับ ตัวนี้จัดรายการให้ที่ 1,900 บาท พร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไปกับสินค้าตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับ แล้วที่เราจะนำเสนอให้ท่านได้ชมกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดลองเลื่อนกลับไปดูผมพูดไว้ให้หลายครั้งแล้วนะครับ หลายรอบแล้วนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ งั้นวันนี้ก็ ขอลาจอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ